โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Cabal Mobile ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับอะไรก็ได้ by Mission Channel เย่เย่เย่ โอเคครับผมวันนี้ก็ทาง Cabal Mobile ได้ทำการอัพ patch ใหม่มานะครับเนาะ patch นี้เป็นการรวมเซิร์ฟนะครับระหว่างเซิร์ฟเนปจูนกับเซิร์ฟทอรัสนะเหลือเซิร์ฟเดียวแล้วนะครับตอนนี้ เป็นอ่าเซิร์ฟทอรัสนะครับหรือเซิร์ฟทีนั่นเองเนาะแล้วก็มี อ่าตัวกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่เนาะเป็นกิจกรรมตีบวกนะครับผมตีบวกโทเค็นนะเออซึ่ง เพื่อนๆมาดูกิจกรรมได้ที่เมืองไอซ์เลยนะครับเนาะเออบอกเลยว่าพิเศษมากงอนี่นะครับผมเป็นการบวกโทเค็นเอาโทเค็นไปแลกชุด Master's Archridium นะครับผมบวกสิบห้ามาให้แล้วนะมันพิเศษอย่างหนึ่งด้วยนะมีความพิเศษด้วยนะชุดเนี้ย หรือเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนี่ก็ ดูไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นหัวนะครับมันจะมีสองชิ้นนะเป็นหัวกับเสื้อนะครับ ซึ่งเสื้อเนี่ย มันพิเศษมากเลยนะเออเดี๋ยวผมจะบอกนะเออโอเคถ้าใครอยากได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องมาซื้ออ่า อัปเกรดโทเค็นนะครับระดับ highest ตัวนี้นะเอาไปบวกนะครับบวกให้ติดบวกสิบห้านะครับแล้วก็ เอามาแลกนะครับ เนาะเออซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการบวกสิบสี่เอาไว้แล้วนี่มีสิบสี่หนึ่งลูกแล้วก็สิบสามหนึ่งลูกนะครับผม ซึ่งเป้าหมายของผมวันนี้ก็คือจะบวกให้ได้สองชิ้นเลยนะเพื่อแลกทั้งหัวทั้งเสื้อเลยโอเคก็ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย มั้ย ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคนะครับเดี๋ยวไปหาที่บวกกันก่อนนี่ตามมาตามมาเพื่อนๆตามมานี่ นี่นะครับที่ประจำผมนะยืนตรงบันไดเมืองหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับนี่ โอเค นะครับ มาเดี๋ยวมาหวดกันเลย นะครับตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับจะหวดสิบสามขึ้นสิบสี่นะสิบสามขึ้นสิบสี่นะครับผม มาใครมีสูตรอะไรก็จัดไปนะครับการแตกก็สามารถใช้ได้นะเพื่อนๆใครมีก็ จัดไปนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะการแตกมันแค่การลดระดับนะไม่ได้การแตกนะไม่ได้การหายนะ มา เอ้ยโถไม่เด้งสองไปเลยวะ โถ นะ อ่ะสิบสี่ก็ยังดีนะครับผมตอนนี้ก็มีสิบสี่สองลูกแล้วเนาะอือเดี๋ยวผมไปทำการหาแต้มมาก่อน โอเคนะอือมามามาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้ก็กดซุปเลยนะครับผมนี่มีแต้ม หกพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมตอนนี้นะอือบวกสิบสี่ขึ้นสิบห้าชิ้นแรกนะครับผมมามา อืออืออือสูตรใครสูตรใครใส่กันแตกด้วยมา ไป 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 สิบห้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเออเป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่ขิงขิงขิงก่อนเลยนี่ ขิงเฮ้ย สิบห้าหนึ่งเมตรแล้วนะครับผมเออแล้วก็ มีสิบสี่เหลืออีกหนึ่งเมตรนะเออถ้าขึ้นผมก็จะได้สองชิ้นเลยนะครับผมเฮ้ย มา ไปหาแต้มมาอีกนะฮะเพื่อนๆไปหาแต้มมาอีกนะนี่มามามา อ่าตอนนี้ผมก็มีแต้มนะครับประมาณ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม เตรียมตัวจะขึ้นสิบห้าชิ้นที่สองนะการแตกยังไม่เสียนะอือ <laughs> ก็ใครที่ไม่รู้นะครับการแตกก็คือการลดระดับนะครับผมไม่ได้การแตกนะซึ่งไอ้โทเค็นตัวนี้มันมี การทำลายด้วยเหมือนตีประดับเลยถ้าแตกหายก็หายเลยนะครับแล้วก็มีลดระดับกับแตกหายนะถ้ามันแค่ลดระดับการแตกก็จะช่วยได้ มา เอ้ยมันต้องอย่างนั้นเฮ้ยเป็นไงล่ะครับพี่น้องเออ ก็ สำเร็จนะครับผมตอนนี้สำเร็จนะครับเป็นบวกสิบห้าไปสองชิ้นเรียบร้อยนะครับผมอือนี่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 เนาะเออก็ สมใจอยากและวันนี้ผมก็จะเอาไปแลกชุดนะครับแลกชุดกับหัวนะเออ เอหรือผมจะแลกชุดเอาไว้ก่อนหัวเอาไว้ที่หลังดี ขายก่อนดีไหม เออ นะ แลกเสื้อก่อนดีกว่านะครับผมนี่นะครับมันพิเศษตรงนี้เพื่อนๆก็คือเสื้อเนี่ยมันบูตมาให้แล้วนะเฉพาะเสื้อนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมแอมสิบเอ็ดเลยนะเพื่อนๆมันบูตตันมาให้เออถ้าไม่ตีตอนนี้แล้วจะไปตีกันตอนไหนล่ะครับพี่น้องเอ้ย มีเท่าไหร่ใส่กันให้หมดนะครับผมชุดตัวดงตัวเด็กอะไรไปย่อยเอากันแตกมาหวดเลยเพื่อนๆอย่าไปรอนะเออ นะครับจะไปรอเขาคราฟมาให้ก็โอ้ขนาดชุดแมทธิวครับมาสเตอร์ยังสามพันสี่พันเลยนะ เออนี่กิจกรรมมาให้ขวดนะครับผมหมดหินไปแค่เท่าไหร่สองกองนะครับสองกองเนี่ยได้สองชิ้นเลย อ๋อนี่นะครับได้เสื้อมาแล้วนะอือมันก็น่าจะแรง ไหมแรงไหมโอ้ แอมสิบสี่มันก็แรงกว่านะแรงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็แอมสิบเอ็ดเนาะแอมห่างกันสามแต่ว่ามันได้ max rate เพิ่มขึ้นมานะทำให้เรามีโอกาสติดคีเยอะขึ้น มันก็ทำให้เราจบบอสไวขึ้นเนาะอือเดี๋ยวก็ไปตีบวกสิบแปดนะครับทำ x ทำ dy กันไปนะฮะ ก็โอเคนะครับผมตอนนี้ช่องอะไรก็ได้ by Mission Channel นี้ก็ เดินทางมาสู่ห้าร้อย Subscribe แล้วนะครับผมอือถ้าใครชอบนี้ก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเนื้อเพื่อติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับผมเวลามีอาการอัปเดตนะ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเย่เย่เย่ขอให้บวกติดกันทุกคนพี่น้องอี